สวัสดีครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นภาคที่4แล้ว ก็ไฟนี้นี่ต้องบอกว่าได้ต่อยในทีมนะ
ครับ
เราเป็นคนสุราษฎร์
ใช่ครับ
อำเภออะไรสุราษฎร์
คีรีรัตน์นิคม
เคยไปต่อยในเกาะสมุยไหม
ก็ สิทธิ์ลำพลก็เคยไปต่อยอยู่
เคยไปต่อยนะ ยังไงบ้างไฟนี้142 เจอตะเภาแก้วคู่ปรับเก่าเลยเจอกันมา3ครั้งเรานี่ชนะครั้งหนึ่งแพ้2ครั้ง
ครับ ครับ
ไฟล่าสุดแพ้ที่สตูล
ใช่
รอบนี้142ยังไงบ้างน้องการฟิตซ้อม
ก็ซ้อมดีครับ
ซ้อมดีนะอยู่ที่ค่ายมวยแฟร์แท็ก มีใครมาบ้างผู้ซ้อมบ้าง
มีเต็งหนึ่งเสมาเพชรนักรบโคเรียครับ
ก็หลายๆคนของ แฟร์แท็กนี่แหละ
ครับ
วันรอบนี้142นี่ใหญ่ไปเล็กไปยังไงบ้างน้อง
ก็พอดีครับ
พอดีนะ
ครับ
เรานี่ล่าสุดไป ที่ ONE Championship มา วันนั้นชนะมาแล้ว
ใช่ ครับ
ยังไงบ้างไปต่อย ONE การเตรียมตัวรอบไปต่อย ONE กับเตรียมตัวมวยไทยเนี่ยเหมือนกันไหม
มันไม่เหมือนกันเลยครับมันแตกต่างกันมากครับ
ไม่เหมือนกันนะก็ปรับนิดหน่อย คิดว่า ถ้าผ่านตะเภาแก้วไฟนี้ได้เนี่ยจะไปตะลุย ONE อีกหรือเปล่าได้มีการพูดคุยนะ
ยัง
ยังนะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบ
แต่ไฟนี้ก็ต้องมาเจอคู่ปรับเก่า
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับสุราษฎร์ธานีแล้วก็แฟนคลับเราหน่อยเนาะ
ก็ฝาก FC แล้วก็ชาวสุราษฎร์ธานีนะครับก็ให้ไปเชียร์เฟอร์รี่กันเยอะๆนะครับก็ไฟต์นี้ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
คิดว่าจะตีเสมอ 2-2 ได้ไหมเนี่ย
ก็พยายามครับ
พยายามนะเรานี่เป็นเจ้าถิ่นไกลๆเลย
ครับ
ก็เหมือนต่อยในบ้านเลยไฟนี้อ่ะไปดูทางด้านของผู้มาเยือนบ้างแต่ก็เป็นเด็กใต้เหมือนกัน
ครับ
สมุยเราก็ไปมา2รอบไหมนี่
2-2นะครับ
ชนะทั้งคู่เลย
ครับ
ชนะทางด้านของแบทแมน
ครับ
แล้วก็มาชนะวันนั้นชนะเฮอร์คิวลิส
ใช่ใช่
ก็ถือว่าวันนั้นในต่อน้ำหนักให้เฮอร์คิวลิสเท่าไหร่3 ปอนด์เลย
3ครับ
วันนั้นชนะไป ไฟนี้เจอคู่ปรับเก่าถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเลย
ครับ
ยังไงบ้างน้องไฟนี้142น้ำหนักนี้
ก็เต็มเวทพอดีพอดี
เดเบตพอดีนะฟิตซ้อมที่สิงห์มาวิน
ครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครหลักๆ
ตอนชาโดก็ขุนหารเล็กแล้วก็เด่นพึ่งทองเด็ก
ตอนนี้ก็มีคุณหาเล็กมาอีกคนนึง
ครับ
คุณหาเล็กเกียรติเจริญชัยอ่ะ
ครับ
เข้ามาช่วยซ้อมอีกคนนึง
ครับ
แล้วก็มีชาโดเลยหลักๆเลย
ครับ
ไฟก่อนนี่ก็บอกว่าชนะมาที่สุดสตูล
ครับ
รอบนี้ไปสมุย
ครับ
เราเนี่ยสมุย2ครั้งยังไม่เคยแพ้เลย
ครับ
รอบนี้ไปบ้านเขากดดันไหม
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
ครับ
เกมการชกนี่ก็คงจะมาเหมือนเดิมแหละ
ครับ
3 ยก 4 ยกเนี่ยอาจจะเบียดกันอีก
ครับ
คิดว่าไฟนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์การชกแบบไหน
ก็ น่าจะเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนไปสักนิดนึงอะไร
นิดหน่อยนะก็ต้องมีการแก้กันอะไรนะ
ครับ
ฝากแฟนคลับสิงห์มาวินแล้วก็แฟนคลับตะเภาแก้วหน่อย
ก็ฝากแฟนคลับและ FC สิงห์มาวินและตะเภาแก้วนะครับ ไฟต์นี้ครับเต็มที่แน่นอน
จะนำห่าง 3-1 ได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าการชกเนี่ยสนุกแน่นอน
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่142เนี่ย
ก็ปล่อยๆอยู่ประมาณ19 กิโล
คุมกี่กิโล
ก็4-5 กิโล
เฟอร์รารี่ปล่อยๆเท่าไหร่ คุมเท่าไหร่เนี่ย
คุม
ก็
6 กิโล
5-6 โลนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ได้ติดตามเลยอ่ะขอบคุณน้องๆทั้งคู่เดี๋ยวเจอกันที่สมุยอีกรอบครับผม